โอ้
โอ้ยสวย
นี่เป็นที่จอดรถนะฮะนั่นเป็นห้องส้วมนะฮะเราต้องขึ้นกันนั่นตรงนั้นครับ
แต่ส้วมเบียร์
ปอแบกอะไรมาบ้างเนี่ย
ของครบครับเดี๋ยวไปดูข้างบนว่ามีอะไรบ้าง
กี่กิโลเนี่ย
โอ้น่าจะสัก8
ข้าวสารถุงนี้
และลูกค้าที่ไหนสั่งข้างบนอีกแล้ว
เนี่ยลำบากกูแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราไปขึ้นดอยสอยมาลัยกันนะไปเริ่มทริปแล้วนะครับ ขออนุญาตขึ้นนะครับผมซ้าย เริ่มทริปดอยสอยมาลัยแล้วนะครับมาถ่ายรูปกันสักหน่อยเหรอเดี๋ยวค่อยถ่ายตอนลงเดี๋ยวค่อยถ่ายตอนลง ไปเลย สบาย ใช่ป่ะ สบาย <laughs> เรื่อยๆเนิบๆไป
เครื่องยังไม่ร้อนเท่าไหร่
<laughs> เครื่องคนหรือเครื่องล้อ โอ้โหเป็นร่องเลยนะฮะ เฮ้ยปอโอ้โห ไปครับ ปอขี่บนร่องเลยครับเฮ้ย ลืมของสำคัญเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะ เลือกลายกันเลยฮะ ทันไหม ทันไหม เริ่มเป๋กันไปเป๋กันมาแล้วนะครับ อุ้ยสลิปไปที เยี่ยม แผดอย่าหลุดนะหน้าคว่ำเลยนะ ไม่ได้ดูความร้อนกันเลย
ถึงข้างบนกูว่าฮิตแน่นอน
พักก่อนปะล่ะโน่นไปแล้วเชอร์แมนเขา
confirm เนี่ยขึ้นตรงถึงตรงนั้นนะ ติดแน่นอนติดแน่นอน
ไปลองดูไปพักโน้น
7.2 แล้ว 7.2
จะได้ โอ้
แค่กิโลเดียวเองกิโลกว่า
ไปลองดู
ติดพัดลมเพิ่ม เตรียมฮาเตรียมฮา
โอ้รถลงมา
จะดูเราขี่ขึ้นเหรอ
เอาได้ดิพี่เอา
ได้แล้วได้แล้วไปได้แล้ว
ไปดิ พี่เดี๋ยวจะดู
เฮ้ย
ไปแล้วครับ
แรงรู้แรงรู้
มา ฮึบไม่ ปักไปทีแล้ว อ่านไลน์ก่อน โอ้ เฮ้ย ได้ยินเสียงแล้วหยุดกัน รอเพื่อนกัน เฮ้ยเชอร์แมนดังว่ะ ขอท้าวาดิ
อ๋อ ไม่เห็นมีเสียงเลยเหรอ เอ้าไม่ใช่เหรอ
โคตรขิงเลย RS ฮีทไปแล้ว เชอร์แมน2ลำนะครับยังไม่เป็นไรไปพักรอก่อน
นี่มันฮิตฮิตตั้งแต่เดินแรกเลย
เมื่อวานก็ฮีทนะ
ใช่
ฮีทอีกแล้ว แล้วเหลืออีก10 กิโลอ่ะนี่เพิ่งผ่านมาโลกว่า
เฮ้ยทำไมมันฮิตง่ายจังวะ
อ่ะไป
ไป
ใจโลทำงานโคตรไวเลยโอ้โหเขามีร่อนด้วย เรียกว่าในปอขึ้นแม่งล่นทางชันเลยจะขึ้นได้ อ้าวเฮ้ย เฮ้ย
4แล้วเนี่ย
70แล้วอ่ะอ้าว RS หยุดอีกอ่ะ
หยุดอีกแล้ว เพลียเพลีย นอนน้อยนอนน้อย
เออนอนน้อย
69
กี่โลแล้วตาบีม
2.7 เอง
2.7 เองนั่นเป็นไร่กระหล่ำแล้วนะครับ
2.7 เอง
เราอยู่แถวๆนี้ละ
ที3รอบ 2.7 เอง
อ่ะต่อครับขึ้นมาอีกหน่อยนึงแล้วไปพัก เอาตรงนี้มา โอเคเดี๋ยวพักตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ นี่ โอ้ โอ้ ดูไล่กระล มาจากทางนู้นนะครับ แล้วข้างหลังเราก็เป็นไร่กระหล่ำหมดเลย
เรามีกระหล่ำ
นะครับ ใกล้ฮิตใกล้ฮิต <laughs> พาโนรามา แน่นอน เห็นทางแล้วนึกถึงทีม104เราเลยเนี่ยพี่นวลพี่วิโรจน์พี่ซีพี่หนึ่งครูติงคุณออฟนะ ไป พักไปก่อน ตรงนี้ไม่มีจุดล่มเลยเหรอไปปอไปหาจุดล่ม มีสลิปนิดนึงนะ ตรงไหนก็สวย ดู เฮ้ยตรงนี้ล่มว่ะ
ตรงนี้อีก72
มาถึงนี้ใจซอยอะ ขี่ไปพักไปเว้ย โอ้โห เนินนี้ชันมาก อันนี้หาดทรายแก้วนะฮะ RS ลูกเงี้ยวอีกเอ็นน้ำแข็ง ไป 20,000 อ้าว ที่ไม่ได้ถ่ายไว้ป่ะ ลื่นทำกูคว่ำลงไปเนี่ย เอา RS ว่าไงจะพักไหมตรง โอ้ คือง่ายๆไหลขึ้นใช่ไหม โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยมันไม่เฮ้ยเป็นยก แป้นยก เฮ้ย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  เฮ้ยกูแป้นยกว่ะ เออว่ะ ตอนนี้เชอร์แมน heat แล้วนะครับ มันจะขึ้นตรงนี้ฮะวันนี้แบบนี้ โอ้ ไม่รอดนะฮะความโหดของดอยสอยมาลัย นี่ฮะหงายเลยฮะหงายเงือบเปิดเครื่องอยู่นะ นี่มันขึ้นนะ เพิ่งเคยเห็นอาการเชอร์แมน heat นะฮะ
จับไม่ลงด้วย
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
กดไม่ลงด้วยไง
เออ
กดยากกดยาก
เฮ้ยเรามีเพื่อนกันแล้วว่ะ <laughs> อ๋อมันเริ่มใจเย็นแล้วนะ
ไปเงือบใหม่
เออ
ไปเงือบมาใหม่
อ๋อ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 เขากลับมาตรงเอง
หรือว่าตรงนี้ไหม รับแขกคือตรงนี้ไงหรือ
เออกลับมาตรงเองที่ไหนได้เอาเงิบเงิบกลับอีกข้างหนึ่ง
ทิมทิม
อ้าวหน้าทิ่มเลยไอ้เหี้ย <laughs> เออไป จุดที่เครื่องฮีทนะฮะ มองเห็นวิว สุดยอด
ไปต่อนี่ฮิตแน่นอนข้าพเจ้า
ไปต่อ มา จอดเลย เดี๋ยวมาไปฮีทแล้วค่อยไปพัก กูรู้แล้วเชอร์แมนก็ฮีท แม่งขึ้นเฮดไฮไฮอะไรสักอย่าง เฮ้ยเฮ้ยมันเทกูอีกแล้ว
นี่ขนาดเป็นแข่งแล้วใช่ไหม
พักมันก่อนพักมันก่อน
นี่แหละเจอเชอร์แมนปลอมนะเชอร์แมนปลอมนะ
ตอนนี้เชอร์แมนกับเอสเป็นเพื่อนกันนะครับ
ง่วงไงง่วงนอน น้อย
heat stroke ทั้งคู่ง่วงไงง่วงง่วงเลยนอน เดี๋ยวรอให้แม่งเย็นก่อนแล้วค่อยไปขี้เกียจจอด ไปต่อกัน
พอไปลองหน้าเนี่ยมันมีจุดพักอยู่
ปอบอกว่าพวกมึงนี่เป็นภาระกูจริงๆกี้เพิ่งด่าเอสอยู่แบบ <laughs> นานอ่ะเนี่ย เดี๋ยวก็อึดอีกลมมันไม่โกกหรือเปล่าแล้วขี่กันช้าเปล่า
ขึ้นได้ด้วย
ครับ เรามาถึงกระท่อมแล้วนะฮะพีทพอดี เฮ้ย หาส้วมแพ้เลยนะตรงเนี้ย ดู
เดี๋ยวแม่งหลุดจริงขึ้นมาทำไง
โอ้ เชอร์แมนน้ำแข็งต้องมาแล้ว เย้ หน่วยย่อยดอยสายมาลัยนะครับ มาถึงแล้ว สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่พี่
นี่โคตรเจ๋ง
เขาเรียกว่าอะไรอะคะ
เรียกว่าล้อเดียวไฟฟ้าครับ
ล้อเดียวไฟฟ้าครับพี่
ใช้ไฟฟ้าในการ
นี่แบกขึ้นมาหรือขี่ขึ้นมาเนี่ยนี่แบกขึ้นมาหรือขี่ขึ้นมาเนี่ย
ไปครับไปครับ ไปเรื่อยๆไม่ต้องเฟี้ยว ถ่ายไม่ทัน ไป